เดินตามตูด ทีมงานนะคะ เดินตามตูดยูทูบเบอร์ วุ้นเป็นเบื้องหลัง ยังยังยัง เขายังไม่ให้เล่น <laughs> อุ้ยใจร้าย เสียวุฒิเจ้าคือบอกทำลายจิตใจน้องข่อยแต่ ไขมันละลาย นี่ไงกับข้าวจะกินอะไร ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ มาเดิน มาเดินเลาะหาอะไรกินกันนะคะ วันนี้ใส่เสื้อลายกันทั้งทีมนะคะ ไม่ใส่แต่เสียวุฒินะคะ ตอนนี้งานก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่างานจริง งานที่ว่าทางวัดจัดสามวันสามคืนก็จะเป็นวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะ ถ้าบุญจำไม่ผิด วัน
มันอยู่กับมันอยู่กับอะไร อ๋อ อยู่กับต้นมะพร้าว
อ่า ตอนนี้มาสัมภาษณ์แม่ค้า <laughs> อย่าลุ่มแม่ค้าเด้อ อย่าลุ่มเราเด้อ <laughs> ตอนนี้เขากำลังมาสำรวจอะไรไม่รู้ แมงแมง พุ่นน่ะข่อยละเมื่อยผัวเจ้า <laughs> หาแต่แนวกับแกมอุลนายศาสตร์ พุ่นเด้มีหอดมื้อแลงอีก อุ้ยเบิ่งจิโปมตัวใหญ่แท้ ฮ้อน หน้างานก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นรถเกี่ยวที่เราถ่ายเมื่อเช้านะคะ อ้าวได้ร้านแล้วค่ะ น่าจะนั่งร้านนี้
เอาก๋วยเตี๋ยวครับเส้นหมี่ครับผม
มีค่ะ
เอาเส้นหมี่ มี
เอาหอยทอดค่ะ
เอาอะไร โหลดใกล้จะเสร็จแล้วเจ็ดสิบหกแล้วเนี่ย
ทุกคนสั่งก๋วยเตี๋ยวหมดนะคะ มีวุ้นสั่งหอยทอดคนเดียว ข้าวเที่ยง ตอนบ่ายสองนะคะ
เอาไข่หอยลูกไข่
ห้องหนูค่ะ ได้ก่อนเพื่อนเลย ผัดไทยหอยทอด ปกติไม่เคยกินเวลานี้นะ สังคมก้มหน้า โอเคค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรก เติมพลังก่อนเดี๋ยวเป็นลม เย็นนี้เราอีกยาวไกลค่ะ ช่วงบ่ายเก็บแรงนะคะ ไว้เจอกันต่อคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ